มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อนะครับทุกคนเผื่อใครที่ยังไม่รู้ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นมาบ้าง อัปเดตสั้นๆ ดีกว่าครึ่งวันแรกของวันที่ 8 มกราคม อย่างแรกเลยที่ถูกปล่อยออกมานะครับนั่นก็คือ The White Lotus นักแสดงจากซีซั่นที่ 3 ทั้งหมดเลยรวมไปถึงลิซ่าหรือว่าน้องมุกนั้นได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล การแสดงดีเด่นโดยนักแสดงในซีรีส์ดราม่าจากงาน SAG Award ประจำปีครั้งที่ 32 The Actor Awards อีกหนึ่งงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่เลยในฝั่งของการแสดงลิซ่าถือว่าเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะว่าน้องก็เป็นหนึ่งในนักแสดงหลักเลยของซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นที่ 3 และอีกหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นมาพร้อมๆกันเลยนะครับลิซ่ากลายเป็นศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มีผู้ชมมากที่สุดเลยใน YouTube ผ่าน Chart Master ซึ่งจะเป็นการรวมคลิปทั้งหมดเลยของลิซ่าใน YouTube ขึ้นมาลิซ่าคือศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มียอดวิวมากที่สุด และอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ Hype Beat นะครับเขารวบรวมโมเมนต์ต่างๆในปี 2025 หนึ่งในนั้นคือ Lisa Coachella 2025 เป็นหนึ่งในภาพถ่ายที่อลังการแล้วก็ปังที่สุดของปี 2025 เลย กับชุดแม่มังกรสีแดงใน week ที่ 2 ของงานโคเชล่าไม่ปังก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ ชุด 1 ชุดของลิซ่าถูก list เข้าไป เป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำแล้วก็ถูกบันทึกเอาไว้ใน Hype Beat 2025 และอีกหนึ่งสิ่งที่มีการลุ้นกัน แล้วก็เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆของวันนี้นั่นก็คือ การลุ้นว่าลิซ่าจะเข้าร่วมงานประกาศรางวัลอย่างลูกโลกทองคำหรือว่า Golden Globe เพราะว่าล่าสุดนี้มีความเคลื่อนไหวต่างๆ ของทีมงานที่เกี่ยวข้องกับลิซ่าไม่ว่าจะเป็นพี่ฮวน พี่แมง พี่แนนนิส โพสต์ภาพ IG Story ว่ากำลังอยู่บนเครื่องบิน เลยทำให้ฝั่งอินเตอร์คาดเดาว่านี่คือการเดินทางเพื่อไปยังลอสแองเจลิสเข้าร่วมงานประกาศรางวัลอย่าง Golden Globe ที่ใกล้จะถึงนี้ในวันที่ 11 มกราคม เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังลุ้นๆกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลิซ่าก็เงียบหายไปเลย ไม่รู้เหมือนกันว่ายังถ่ายไทโก้อยู่หรือเปล่า หรือว่าแอบวาร์ปไปที่ LA เรียบร้อยแล้วไปพักผ่อน เตรียมตัวรอจะเข้าร่วมงาน Golden Globe นี่แค่ครึ่งวันนะครับทุกคนยังมีเรื่องให้น่าหวีดตั้ง 2-3 เรื่องเลย เอาเป็นว่ามารอดูช่วงเย็นๆดีกว่าเผื่อลิซ่าจะมาอัพ IG อัพ Story ว่าตอนนี้ลิซ่าอยู่ที่ LA แล้วนะ หรือว่าตอนนี้อยู่ที่เกาหลีใต้อยู่